สวัสดีครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งว่าว
ตกลงมีเจ้าของแล้วเหรอ
จุฬาครับ ภาคกลางทรงคุณค่าของอาจารย์ชำนาญครับ
มีตรงนี้เองเนี่ย
มาเบิ่งครับ ของแท้ของจริงนี่แหละครับ
ดูครับ
โอ้โห
ว่าวระดับปรมาจารย์แม่กลอง
นะครับ เบิ่งเป็นบุญตาครับพี่น้องงาน
เต็มเต็มกันไป แทบจะไม่เห็นเส้นเชือกเลยเนี่ย
ความละเอียด
ไม่ได้อัศนีวสันต์เอาตัวนี้ก็ยังดี
โอ้
จานตัวนี้ได้ขึ้นบินบ้างยังเนี่ย
บินเมื่อวานนิดเดียวไม่มีลม
บ่ต้องคิดสภาพตอนเฮ็ดเลยครับ คันเฮา สวยมาก
ไม่ต้องของผม
เสร็จนะ
นี่ของอาจารย์ทุกตัวครับที่เอามา ตัวนี้เรียกเบญจรงค์ใช่ไหม
ไม่ใช่
ยัง
ยังไม่ใช่เบญจรงค์
ครับ
ตัวนี้ยังธรรมดา
ครับ ถ้าเบญจ